สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับ Follow Me If You Can by Yammie Jam นะคะ วันนี้แยมจะพาไปเก็บผักค่ะ ก็เราจะทำสลัดโรลกันนะคะ โดยที่แยมจะใช้ใบของเจ้าบรอกโคลีนะคะ ซึ่งใบบรอกโคลีเนี่ยมันจะคล้ายๆกับใบคะน้านะคะ ก็เดี๋ยวเราจะเอามาใช้แทนกันได้นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปเก็บกันเลย ช่วงนี้อ้วนมากไม่ไหวแล้วนะคะ หลังจากที่โควิดเนี่ยก็คือแบบช่วงกักตัวนี่ก็คือแบบว่าทุกคนแยมเชื่อเลยว่าทุกคนกินกันจุมากๆนะคะ ก็พยายามอย่ากินเยอะกันนะคะ ก็มาออกกำลังกายแล้วก็มาดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ โอเคค่ะ ตามกันมาเลย โอเค Hello What's up? What do you want? What do you want? โอเค เราจะมาเก็บผักกันค่ะ ที่แยมต้องเอาเน็ตมาคลุมอย่างนี้ เพราะว่าเรามีไก่นะคะ มีน้องไก่ ก็เดี๋ยวแยมจะต้องเปิดออกนะคะ วันก่อนลมอ่ะ ลมแรงมากเลย ฝั่งนี้มันเปิดเอง อีเจ้าไก่สองตัวเข้าไปในเน็ต ไม่ไหวจะเคลียร์ คือแบบเกือบหมดค่ะ เละ อะไร ไม่ต้องเลย เดซี่ เจ้าเดซี่นี่ตัวแบบตัวดีเลยนะคะ ตัวสีน้ำตาลเนี่ย เดี๋ยวขอแวะเข้าไปนิดนึง ไม่ต้องเข้า ไป เอ้ย โอเค ต้องเลือกใบนิดนึง Hey, hey, hey. ไอ้ โอเค ทรมานแม่ไหมเนี่ยฮะ ฮะ ทรมานฉันไหมคะ อ่ะ รีบไป อ่ะ ได้แล้วค่ะ ก็ได้ทั้งผักชีนะคะ อุ้ยมีหนอนด้วย แสดงว่าปลอดสารพิษ <laughs> โอเคค่ะ มีผักชีนะคะ มีตัวใบ superfood นะคะอันนี้คือแบบดีมากเลย แล้วก็มีใบนี่ อันนี้ ใบที่แยมบอกนะคะ ก็เป็นใบบรอกโคลีนะคะโอเค เดี๋ยวเราจะเข้าครัวกันเลย ตามมาค่ะ วันนี้นะคะจะมาโชว์อันนี้ด้วยคุณนายชอนเมื่อวานกลับมาจากทำงานนะคะ นางได้งานที่บันนิ่งเนาะ ก็อันนี้เป็นรางวัลค่ะ ก็คือสำหรับพนักงาน ก็ไม่ได้เหมาะกับคุณนายชอนเลยนะ เหมาะกับแยมมากกว่านะคะ ก็มีให้แบบว่ามันจะมีแผ่นๆอย่างนี้นะคะ ข้างใต้ก็ให้เราเลือกเลย อย่างสีเขียวเงี้ย เราก็จะอาจจะเป็นหั่นผักก็ได้นะคะ สีแดงก็หั่นเนื้ออะไรเงี้ย คือแบบมันเจ๋งมากเลยอะ่ะ คือแล้วเราก็มาวางไว้อย่างนี้ วางไว้อย่างนี้เราก็หั่นนะคะ หั่นไปเลยมันจะได้ไม่ปนกันด้วยระหว่างเนื้อแล้วก็ผักนะคะ แล้วก็ผลไม้อะไรอย่างเงี้ย ถือว่าโอเคเลย พอหั่นเสร็จเรายกมาแล้วก็เทลงนะคะ เลิศมากๆยะโอเคค่ะ ก็เดี๋ยวแยมจะล้างผักก่อนนะคะ แล้วก็เราก็จะมาเตรียมกันว่าเราจะทำโรลอะไรกันบ้าง โอเค
นี่ก็เป็นไก่กับหมูที่หมักเมื่อวันก่อนนะคะ ก็เอามาทำเป็นโรลนะคะ ก็มาเข้า Air Fryer ค่ะ แล้วก็เอามาแช่น้ำเย็นนะคะ สีจะได้สวยๆค่ะ เสร็จแล้วค่ะ น่าทานใช่ไหมล่ะ ใครที่อยากทานนะคะ ลองทำตามได้เลยนะคะ ง่ายๆ และที่สำคัญคือ healthy ด้วย ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ติดตาม ใครที่ชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ให้แยมด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ